เรื่องลับวิญญาณหลอน
เรื่องเล่า เมืองดงละคร เมืองลึกลับแห่งนครนายก เมืองโบราณดงละคร หรือเขาเรียกกันว่าดงละครครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองนครนายกไปประมาณ 12 กิโลเมตร ชื่อดงละครนี้นะมาจากตำนานเหมือนพื้นบ้านเล่าว่า ในคืนวันพระหรือวันเพ็ญเต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่หาที่มาของเสียงดนตรีไม่ได้ ชาวบ้านเขาจึงเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเมืองดงละคร ก็คือดงที่มีแต่เสียงละคร หรือว่าเป็นเมืองลับแลนั่นแหละครับ ที่ภูเขาหรือชายป่าตีนเขาในวันพระ ในช่วงเวลาค่ำคืนเนี่ย จะได้ยินเสียงผู้คนทั้งหญิงชายเด็กเล็ก อีกทั้งมโหรีปี่พาทย์นั้นก้องสนั่นป่า กลิ่นดอกไม้ลอยลมมาจากไกล เหล่านางฟ้าหรือผีบางบท เก็บดอกไม้นั้นบูชาพระ คุณคิดว่าน่าจะเป็นความจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์เองนั้นก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ แต่ชาวบ้านต่างรู้กันว่า ดงละครเป็นเมืองลับแล เป็นถิ่นของผู้มีกายทิพย์ประเภทหนึ่ง คือมีลักษณะท่าทางการแต่งตัวเหมือนกับว่าเป็นชาวโลกมนุษย์เรานี่แหละครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในโลกด้วยกันกับพวกเรา เพียงแต่อยู่อีกมิติหนึ่งเท่านั้นเอง การดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับมนุษย์ที่มีการทำไร่ไถนาทำการเกษตรทำงานหัตถกรรมการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำน่ะก็ทำไปอย่างนั้นแหละครับทำไปเพราะว่าแรงแห่งกรรมทำอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำอย่างการเลี้ยงวัวเนี่ยก็เลี้ยงไปอย่างนั้นเอง เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรม เมื่อหมดกรรมเมื่อไหร่ก็ได้เลิกเลี้ยงวัวกันครับ นี่ก็คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกบังบด ความเป็นอยู่น่ะไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าเลวลง คืออยู่อย่างนั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา มันก็ยังดีกว่าเปรตหรืออสุรกาย แต่ก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ โดยละครทุกคืนวันพระเนี่ยจะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์บรรเลง คิดว่าในวันพระประตูหรือทางเชื่อมระหว่างมิติก็น่าจะเปิดออก เลยทำให้สองภพน่ะมาเจอกันได้ ประสบการณ์ลี้ลับจากเมืองดงละคร ในจังหวัดนครนายกเนี่ยมีสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งเป็นเมืองโบราณ มีซากเมืองเป็นป่ารกชัน มีการปรับปรุงบางส่วนจึงทำให้น่ากลัวน้อยลง และเมื่อเทียบกับในอดีตแล้วเนี่ยครับก็ดีขึ้นมากทีเดียว แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรว่าเมืองดงละคร สถานที่แห่งนี้ในเวลาเดือนเพ็ญก็จะมีเสียงมโหรีบรรเลงเพลงโบราณแว่วมา เหมือนกับว่ามีการแสดงละคร แล้วก็มีผู้เนี่ยพยายามไปสืบเสาะดูนะครับว่าไอ้เพลงที่มันลอยมาจากที่ใด แต่ก็ไม่พบอะไรครับ แล้วก็มีเพลงมโหรีเนี่ยแว่วมาอย่างนี้เอง ชาวบ้านเขาจึงเรียกกันว่าดงละคร3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองนะสนใจในเรื่องนี้ ก็จึงขับรถยนต์ลุยเข้าไปในกลางป่า เข้าไปตอนกลางคืนในป่ารกชัน ช่วงกลางดึก ที่ผมเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ เมื่อขับรถเข้าไปถึงใจกลางป่าน่ากลัวแล้วเนี่ย เวลาประมาณ3 ทุ่มข้างทางนะมีแต่ความมืดสนิท คนที่ประสาทอ่อนคงไม่กล้าเข้าไปแน่ๆ พอถึงใจกลางพื้นที่ที่น่ากลัว ก็ดับเครื่องยนต์ ปิดไฟดับสนิท มองเห็นแต่ความมืด ก็ทำจิตว่า ถ้าในบริเวณนี้มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ออกมาคุยกัน เราเองนั้นยินดีที่จะช่วยพวกท่าน และอึดใจใหญ่ๆ ก็มีร่างเงาของหมู่คนลอยมาช้าๆจากแนวป่าเบื้องหน้า พอมาใกล้ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนในชุดโบราณประมาณ8 คน เป็นหญิงนะมากกว่าชาย จึงได้สอบถามกันทางจิต เพราะภาษาโบราณคงจะไม่กระดิกหูกันทั้งสองฝ่าย ก็ได้ความว่าที่นี่เนี่ยหัวหน้าเป็นผู้หญิง ได้รับคำสั่งมาจากนครหลวง หรือนครธมในอดีต ให้มาสร้างเมืองเพื่อขยายอาณาจักร เพื่อจัดหาธัญญาหารส่งเข้าเมืองหลวง มาทำการก่อสร้างได้3 ปีแล้ว ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยมันก็เกิดโรคระบาดทางน้ำ เกิดโรคหากินหรืออหิวาตกโรคในสมัยก่อนครับ ผู้คนตายเกือบหมด จาก700 กว่าคนเหลือไม่ถึง100 คน จึงต้องทิ้งเมืองกลับนครไป วิญญาณคนที่ตายนะก็ยังคงอยู่ที่นี่แล้วก็รอคอยคนที่มีวิชานะมาช่วยปลดปล่อย พวกตนนมาจากในเมือง จึงเล่นเครื่องบรรเลงเพลงมโหรีได้เพื่อการรอคอย พวกเรานะดีใจที่ท่านมา เรารู้ว่าท่านช่วยเราได้ เรามีความตั้งใจที่จะช่วยพวกท่าน แต่สิ่งแรกที่ปรารถนาคืออะไร คำตอบ ตอนโรคหาระบาดพวกเราหิวน้ำมาก จนกระทั่งบัดนี้จึงอยากขอน้ำสะอาดก่อน แล้วก็ขอให้แผ่เมตตาปลดปล่อยพวกเราด้วย จึงบอกพวกเขาไปว่า รับรู้แล้ว และจะมาอีกครั้งหนึ่งในอีก2 วันข้างหน้า เมื่อครบกำหนด เราก็ชวนสมาชิกชมรมอีกคนหนึ่งมาด้วยกัน ซื้อน้ำสิงขวดกลางใส่เต็มท้ายรถ มาตอนกลางวัน ก็ขับรถหาสถานที่ก็พบว่ามีศาลาโล่งอยู่แห่งหนึ่งจึงเข้าไป พบว่ามีคนถวายพระพุทธรูปขนาดเล็ก และก็ตัวละครนางรำนั้นเกือบ500ตัว เพื่อให้สมกับเป็นดงละครนางรำเราเองนั้นทยอยเปิดขวดทุกขวด แล้วจึงอัญเชิญพลังของพระพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ เข้าลงไปในน้ำทุกขวด เพื่อเพิ่มกำลังในการปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อเรียบร้อยก็กล่าวอัญเชิญวิญญาณทั้งหลายเนี่ยที่รอคอยอยู่ทั่วดงละครให้มา เพราะเราน่ะเอาน้ำมาให้แล้วตามที่สัญญาไว้ ทันทีที่กล่าวจบ วิญญาณเล็กๆที่เรืองแสงเหมือนกับหิ่งห้อยนับร้อยๆนั้นบินลอยวนมา แล้วจุ่มลงไปในขวดน้ำทุกขวด เหมือนผึ้งนั้นโฉบลงตรงดอกไม้เพื่อดูดน้ำหวาน แล้วก็บินมาวนรอบๆตัวเรา เพื่อแสดงมุทิตา แล้วค่อยๆลอยขึ้นฟ้าจางหายไปจนหมดสิ้น ใช้เวลาไม่เกิน10 นาที เราสองคนที่ไปด้วยกันรู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยวิญญาณให้พ้นทุกข์ทรมานมาหลายร้อยปีให้ไปผุดไปเกิดสักทีหนึ่ง ข้างศาลาที่ว่าเนี่ยพบว่ามีต้นไม้ใหญ่ จึงเพ่งพบว่าเป็นเทพารักษ์2 องค์ดูแลอยู่ ก็สวัสดีเขาไป แล้วถัดไปก็มีบ่อน้ำเก่าลึกลับ มีร่องรอยว่ามีคนเอามาตัก ก็ก้มลงมอง สัมผัสได้กับพลังที่ดีมาก จึงขอแสดงความเคารพ ขอให้แสดงตน ปรากฏว่าเป็นพญานาค มีอายุมากจนตัวเป็นสีขาว เขาบอกว่าบ่อน้ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ เขามาเฝ้านานแล้ว พอหันไปดูจึงเห็นป้ายที่ทางการทำไว้ อธิบายว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนน้ำมนต์ ผู้ใดดื่มกินก็จะหายจากโรคได้ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่ตักน้ำส่งเข้าไปสำนักพระราชวัง ในโอกาสที่มีการทำน้ำสงที่ศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อให้ฟัง ขับรถกลับออกมาด้วยความสบายใจ ที่ได้ช่วยวิญญาณแล้วก็เชื่อว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มีใครได้ยินเสียงบรรเลงเพลงมโหรีต่อไป และดงละคร ก็คงจะเป็นตำนานต่อไปอีกนานแสนนาน กราบขอบพระคุณนะครับที่มาตำนานเมืองดงละคร และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ